แม่นจ้ะอันนี้โมเก็ตเยอะถ่ายรูปให้ได้เยอะ ถ่ายรูปก็พยาบาลก่อนนี่
ถ่ายรูปน้ำแน่เนี่ย เบิ้งกับเฟซเล่า
ว่าเราก็ทาดีก็ในในใน
แล้วถ่ายดีก็
เออทาดีก็อยู่ในรูปนะ
เออ เออ นั่นเห็นว่ามีแต่คนว่าผู้งามเนี่ย
เอาสวยๆส่งให้น้ำเดือดเจีย
จะไปบาโคตรบ่ตรงนี้
หันมาหันมาหันมาหาแม่เนี่ยถอะ
เออน่ะ
ออกไปแน่ขอหลายท่าหรอไปไทย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เริ่มเลยไหมเนี่ยมันมันเริ่มสุกแล้วมั้งเนี่ย
ไทยกับแม่จังบาทเนี่ย
ได้หลายท่าแล้วกูว่าน่ะได้โอ้ยน่ะ
แม่ก็เป็น เอฟ ซี ลูกเด้
เร็วๆทายเอานะคนละลอกไอ้แหลกได้นะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบังกล้องเว้ย
จากสีเบิงกล่องไหนแม่เอ้ย
เฮ้ยอย่าบังกล้องเฮ้ยอย่าบังกล้อง
น้องเพลงถ่ายรูปน้องเพลงน้องเพลงถ่ายเอาถ่าย
ขอบคุณครับ ให้พ่อแม่เออ
ได้ยินบ่ บ่แม่สิเว้าแต่แต่เกียรติแต่เพิ่นอยู่เวียงเอาอยู่อิสราเอลเนาะแม่ติดตามเมื่อเพิ่นตาม
ครับ แม่นบ่
คุณจักบาทเนี่ยลูก
สวัสดีครับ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 ผม จี มามามาถ่ายคุณพ่อเอากล้องมาเลย
แต่อยู่ใน
ผู้ใหญ่บ้านมาพี่หนุ่มมามามา
คนดูเท่าไหร่เบน
เดี๋ยวคนไทยก่อน ให้แม่ยังทายเนี่ยมานี่มามาเออ
แม่หลายท่าแล้วด้วยแม่เนี่ย
บ่ให้อีเกเบิ่งให้ให้อีเกเบิ่ง สิ่งอีสานแม่สิ่งอีสานแม่
อ๋ออ๋อพี่เก๋พี่เก๋
เออแม่ได้นี่แม่ได้นี่แม่ได้นี่
จักทาส่งให้ใครนะ
แม่
แม่อีหลีนี่บอก
เอาแม่คักๆ
เอาเร็ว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 ท่าเดียวท่าเดียว
บอก
แม่คักๆกันแล้วเนาะ
แม่ไปเรียนน้ำแม่นกเด้อยู่หม่องนั้น
อืม
บ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาสิให้พยาบาลทายก่อน หยุด เย็บให้พยาบาลทายก่อนลูกบ้านเลยที่หลังมา
มามามา
ให้พยาบาลทายก่อน
ใส่กล่องผู้ใดกล่อง
ใช้กล้อง
ถ่ายกับผู้ใด
ยายยุ
เอากล่องมาเลย
ทายให้แน่
ผมบ่อยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวล่าเด้อ เอาตั้งนี้ก่อนตั้งนี้ก่อน
จ้า ขอบคุณครับมาเดี๋ยวเอาถุงจะทำเดี๋ยวทำช่วยเอาถุง มาไปไหมา มันต้องบีบใส่ได้บอนี่
ลำลำรวยๆเด้อ
แล้วเสียไทยแม่มันต้องบ่เมื่อย
รวยซ้ำนี่ก็รวยเก่าๆ
อันนี้ซอสอย่างนี้
ก็
วันเกิดครับวันเกิดเอามาเลี้ยงเด้อดิเด้อ
เอาก้องเอาก้อง
วันเกิดพ่อ พ่อกินเอาคุณพ่อ
คุณหลาย
เรารอปิ้งก่อน
โดนเห็นเราเทียนึงอยู่เอาเลย
ผมเหมามาแล้วกินได้เลย
มึงในโทรศัพท์ทุกมือทุกมือ
แมนบ่แม่
ยายเอาชอดไหล
อืม
เบ้านั่นเบ้านี่ยายเบิ่ง
พ่อนะพ่อนี่เอานี่ครับแม่มา
โอ้ยยายมักยายมักยายเอาชอดยายสวรรค์
อะไรนะ
วันอาทิตย์มาได้อีก
อาทิตย์ไหน
อาทิตย์ที่จะถึงนี้
มาอะไรมางานอะไร
มางานอันนี้เลย
อ๋อผมบริยูครับผมไปตั้งจังหวัด มาลองนานจะเด้นี่ดิ นี่แม่คุณจ้า
ๆให้ลูกสาวหน่อยเด้อ
ได้จ้าแป๊บหนึ่งนะจ้า
พยาบาลฟินแลนด์
จ้าแม่ จ้าแม่ แม่จ๋า
เอาขอบคุณค่าตัว ขอบคุณค่าเออ
ไว้ไปบ่อลำเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เป็น
ถ่ายรูปหน่อยก็ถ่ายรูปหน่อยข้างนี้ อยู่ใกล้ๆกันได้อยู่ใกล้ๆกันได้นี่
แม่อยู่ใส่บ่ ออฟฟิศไหมออฟฟิศเก่า
ปั๊มน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
ไปแล้วไปไปถ่ายรูปกับแม่
ขอบคุณครับแม่ ย่างบ่ท่าน เดี๋ยวรอย่างก่อนนะคะคนเท่าไหร่เบน โอ้สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่กำลังรับชมในสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮามาแจกนะครับอ่าบาร์บีคิวนะครับเราเหมาร้านบาร์บีคิวมาให้นะครับพี่น้อง
บ้านโพชัย
บ้านอะไรนี่
บ้านโพชัย
บ้านโพชัย
หมู่เจ็ดหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด
Happy birthday นะคะ
ขอบคุณครับ เอาหลอกเพลงหลอกเพลงเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ป๊าด ร่วมกันพันปีร่วมกันพันปีบ่ดิแม่ วันนี้วันนี้สิริมงคลมากแบบแม่แม่มาอวยพรให้นะครับ
จ้าจ้าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
เฮงๆปังๆร่ำรวยๆเด้อ
ครับผม
ไป
จะเต็ม
เก่งนะคะรอขึ้นบ้านใหม่
เดี๋ยวเปิดวงเราก็จะมาเปิดอยู่นี่แหละตำบลเรานี่แหละ ตุลาครับ
เดี๋ยวแม่ที่ไปสมัครงานอยู่เด้อ ไอ้แม่เฮ็ดหยังไอ้แม่เฮ็ดหยัง
ฮะ
ไอ้แม่เฮ็ดหยัง
บาทสิมาบ่
บ่ได้มากครับไปงาน
เอา
เดี๋ยวจะส่งกำลังใจมาให้เราล่ะ
สิส่งกำลังใจมาเรา
กล้องไหนกล้องนี้เหรอ เราจะส่งอาหารมา support
โอเคค่ะ หาตะเฮียผู้ไรของมา
ไปเฝ้าไปเฝ้า
แม่พยาบาลผู้เจ็ดจ้า
ครับ
มีผัวมาลืมผัวเลยแหมเออพยาบาลมาลืมผัวเลยแหม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายกับผู้ช่วยหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่คุณแม่มา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เอฟ ซี เขาเม้นว่าไงบ้าง
ถ่ายคู่หน่อยนะคะขอคู่หน่อย
อ่าเขาเม้นแนวบุรุษฟังไหน
งามบอ
ไปฟินขับฟินอย่างไรเด้อ
ค่ะติดตามตลอดค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายด้วยหน่อยมา
ครับผม
อยากกิน
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
แม่นะลูก
จ้า ย่างอยู่นี่เด้อ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ใช้น้ำกันก็ได้ใหญ่ค่ะ
ไทยเดียวเนี่ยไทยเดียวเนี่ยไทยไทยทูบีไทยทูบียกนิ้วชี้ขึ้นหน่อย
เอาทูบีทูกระหม่อม
ขอบคุณค่ะ
ลอตเตอรี่
จริงๆแล้ว
ไปอีกจุดหนึ่ง ลอตเตอรี่จ้ะลอตเตอรี่
โอ้ยตกใจเบิด หลายแล้วลอตเตอรี่นั่น มันไม่มองไว้แล้วเงินนะถ้าลอตเตอรี่นั่นมันบ่ถือกว่านี่
แม่เราไม่ได้ใส่
มันมันมีมากี่คนในที่เรารับยี่สิบ
อันนี้เลยเลย
หมื่นหนึ่งหมื่นพอเนาะ
สอง
เอาประมาณพอเดียวเอา เรียงคิวพี่บอกนะคิวเลย ฟันถุงฟันถุง
แม่
เออ ฟังไหน เอาฟังไหนกล้องไหน โอเค วันนี้นะครับผมเรามานะครับผมแจกนะครับเป็นบาร์บีคิวนะครับเนื่องในวันเกิดนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีก็มาแจกแม่แม่พี่ๆนะครับผมตำบลที่เรา แม่แม่พี่ๆนะครับผมที่ย้ายมาอยู่ผมย้ายมาอยู่ขอนแก่นแล้วนะครับผมก็เลยอยากมานะครับผมให้แบบแม่แม่คุณตาคุณยายได้กินได้สนุกกันครับ
เดี๋ยวบอสจะแจกเงินแม่เข้าแถวก่อนเร็วยาวเลยนะ
เรื่องหนึ่ง
เงินหมานแม่เงินหมานเงินหมาน
แถวเดียวแถวเดียวพ่อแม่แถวเดียวเด้อ
เพราะเป็นแถววันนี้อันนี้เพราะเป็นแถวเลยแม่
แถวเดียวเอาแถวเดียว แม่เอาแถวเดียวเด้อเออเอาแถวเดียวนะแถวเดียวนะ
เอา แถวมันเสร็จคือเลี้ยวแถว
บ่เข้าบ่ให้เด้ เข้าไปเข้า
เอา ลอยปีมาให้แซงอ่ะลอยปีให้แซงคิว
แม่ยืนหน้าพร้อมนะเด้อ
ลอยปีให้แซงคิว
แม่กับไอ้แม่พร้อมรถแม่สิคันต่อคิวแม่มีคนป่วย
โอเคคุณแม่แข็งแรงนะครับคุณยายฟันถุงเด้อ
ดังๆแห้งๆปังๆนะลูกเด้อยายมา
บ่ต้องยางบ่ต้องยางผมยางหาเองบ่ต้องยางขวัญถุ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 ง ขวัญถุงขวัญถุง ครับ
Birthday to you Happy birthday to you
ขวัญถุง
Happy birthday to you
ครับไม่ต้องบวน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับแม่ขวัญถุงแม่ไม่เยอะไม่ไปขวัญถุงเด้อบ่ได้หลายบ่ได้หนังเด้อ เอาคือเสียงดีแท้
แม่นักร้องเนาะ
เนาะอีเดียล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม ครับขวัญถุงเด้อ ขวัญถุงเด้อแม่ขวัญถุงขวัญถุงครับขวัญถุงครับ
แรงด้วยค่ะเด้อ
ตัดแถวพี่ยับไปเรื่อยๆครับแม่ขวัญถุงไปกินบาร์บีคิวเด้อต่อ
เป็นชุก
ขอบคุณครับ
ครับกินบาร์บีคิวนะครับกินฟรีเด้อบริสุทธิ์เด้อ
ด้วยแล้วล่ะสุขภาพ
ขวัญถุงนะแม่นะขวัญถุงนะพี่นะขวัญถุงนะบักหลาโอ้ยนักมวยตัวเนี้ย นักมวยนะขอบคุณครับขวัญถุงนะครับขวัญถุงครับผม ขวัญถุงเด้อคุณพ่อเด้อ
รวยถึงว่าจริงนะครับ
ยังยัง ขวัญถุงนะครับขวัญถุงนะครับคุณแม่ มาคุณพี่มาลูกคุณลูก หมดแล้ว เอาไหมน่ะมาเร็วมาเอาเร็วเสียสุนพูดน่ะ
เร็วของอีแม่เขาได้หมด
เอา ของแม่ไข่ขาแรงคันตำ ขอบคุณนะครับแม่ดูแลกันอันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านตัวจริงเสียงจริงเออคนมาใครเบน
ให้หลานแม่มาเลย
โอ้
นี่นี่นี่มาลูกมามา
มาค่ะอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ โอเค
มีพิเศษเหรอคะ
เอาได้ไปนี่
มีพิเศษเหรอคะ
ได้ไป
ได้แล้วค่ะ
เอออย่าไหวมันสิมันสิบาปอย่าไหวบักลา
ถ่ายรูปรูปหนึ่งนะแม่ขอถ่ายรูป
ใครรู้กัน
โอเค ขอบคุณค่ะ
ไปกินปลาหมึกแม่ไปกินปลาหมึก มาได้อีไหนแม่อีบอกโอเค
ให้ให้ให้ไปจำไอ้จำ
ขอขอขอสักภาพหน่อยค่ะขอ
ขอบคุณนะครับลูก
Happy birthday to you เต้า
เออ ถ่ายรูปเหรอคะมา ครับผม
เอาเลยวันนี้นะลูกวันนี้
ได้ยังครับคนสวยขอบคุณค่ะ
มันถุงไงแล้วเนี่ยท่านไหน
เอาผ้าอะไรมูมานี่
นี่มูครับ
ขวัญถุงขวัญถุง คุณพ่อได้ไปขวัญถุงขวัญถุง
จ้าจ้าจ้า ลอตเตอรี่ใจบ่
จ้า
โอ้มันจะใกล้ลูก
ขอบคุณนะครับ ซื้อโอ๊ยคอยซื้อลายแล้วบักลายเลย คุณพ่อเอาขวัญถุงนะ
มามามาแล้วมาเอาขวัญมาเอานี่แล้วมา
ฮะ
ที่นาอีกไหมนี่นี่
โอ๊ย แม่จะมาขายที่เห็นอย่างอีก ข่อยไม่ต้องขายเติมกับว่าตอนนี้ผมมีเงินซื้อ
แม่เลย
แม่ขายอยู่ใส่
นี่นี่ไรละล้านสาม
โอ้ยล้านสาม
แม่ก็แค่ไหน
ตอนนี้มีอยู่สี่หาร้อยนี่ไม่ใช่เลย
มาหาเนี่ย นี่ได้แม่ขายนี่
ได้ยังครับขวัญถุงนะครับ
ซื้
อเสียง อย่าลืมเลือกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาเอามาขายเสียงเสียงอะไร
เอาเบอร์ไหน
ผมบอก
ค่ะเบอร์ไหน
เดี๋ยวคิดก่อน
ไม่ไม่
หนึ่งเก่าหนึ่ง
เอาสองหานสองสองหานนี่เดี๋ยว
จอเด้ออย่ามาลงสอจอนะ ก็ได้เด้แพ้ผมที่แพ้เด้อย่ามาลงนะ
ตอนนี้มาขายเสียงผมมาซื้อเสียงขายเสียง เสียงเพลง คุณพ่อสวัสดีครับ ขวัญถุงคุณพ่อ ให้คุณพ่อแข็งแรงนะ
สอจอรถเตะ
ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อืม เอาบ่ วันเกิดปีนี้ก็มีอะไรมากนอกจากคำว่าความสุขนะครับผมอิ่มท้องอิ่มสุขอิ่มบุญนะครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวจะมาร่วมกับทางชุมชนบ่อยๆอยู่เวลามีงานมีอะไรก็ส่งอาหาร food support มาช่วยทางชุมชนนะครับเพราะว่าเราเราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วอีกไม่นานก็บ้านเราเสร็จแล้วก็เป็นคนชุมชนนี้เอ่อตำบลนี้แล้วนะครับผมโอเคบ๊ายบาย แต่ว่า <coughs> มีหลายพระนะก็เลยคิดว่าพระอะไร พระรับ โอ้หนึ่งหมื่นท่านวันดีนะครับหนึ่งหมื่นท่านวันนี้ หนึ่งหมื่นท่านเร็ว ปาดหายไปพริบตาตอนนี้ตอนนี้คุณแม่มากันย่างกันช่วยกันแล้ว
แบ่งกันเด้อแม่แบ่งกันเด้อ
ฮะ
เพนชมพู่ติดตาม
ผู้ใดที่ตามก่อน
โอ้ยเรายากนะเราอยู่ไอ้ผู้
อ๋อพี่ผู้บอก เราตัวจีนอยู่
เอาได้ครับ สามสี่ไม่ได้ครับ
ไหนขอชิมสักอันหน่อยนะ
เอาเลย
ปาด แม่แซ่บบอกกันแซ่บเสียไม่กินอีกเมื่อนานนะ
แซ่บยังไงเนาะ
อืม เอาว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวยังแซ่บคักว่าซะ เอาเบี้ยนเบี้ยนเบี้ยนโอ้จะเฝ้ากินซิมเบิ้ง
เอาไปนมไหนแล้วล่ะ
ลูกสาวไทย
โยนเกือบกูบอลเนี่ย
ไทยเบิ่งเนี่ยแม่คือสิบ่ได้ย่าง
เอาเป็นญาติกินแล้วบัดนี้เอา
เอามาแม่
ฮะ
เอานั่นมา
เดี๋ยวบอลหิวจริง บอลนี่หิวเขาอีเลย
อร่อยมาก
บอลนี่หิวเขาจริง
มาดูอ่อน
อร่อยอ่ะ
กล้วยแม่ไปย่างเอาดอกขาใหม่
นะจ้า
ขอจะไปได้อยู่จ้า
อืม อร่อย
ว่างเสียนะจ๊ะ วัดร่วมทำบุญหมู่บ้านไหม
บุญเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้อันนี้เฮ็ดบุญหมู่บ้าน
จ้าอันนี้
แม่นบ่ครับแม่คะ
บุญเมื่อไหร่แม่
บุญบุญทำบุญตักบาตรวันที่สิบห้า แต่ว่าสวดเจริญพุทธมนต์นี่สามคืนคืนนี้
เบิดเลยเอา
บ้านนี้อะไรแต่ กินเส้นน้ำกิน สองพันบาทนะครับทำบุญด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
เดี๋ยววันนั้นอ่ะจะมี จะมีรถอาหารมาจอด
ค่ะ
กี่โมงแม่
เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวไปคือก่อน
บอดบอดบอดเส้นเนี่ย
เอาเบอร์โทรบอ
บอเดี๋ยวพี่หนุ่มประสานแม่พี่หนุ่ม
อยากหูซื้อ ได้ยินแต่ว่าฟินแลนด์ฟินแลนด์ ครับ มาอยู่บ้านฟ้าซะ
เอาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวล่ะนี่แต่ว่าเขาเราคนละหมู่
คนละมู แต่ว่าเนี่ยไปเบิ้งไปเบิ้งคอนเสิร์ตไปเบิ้งดูอยู่เด้
โอเค
โยมมาต้องอยู่ตั้งสองหมู่
ต้องอยู่ทั้งสองหมู่บ้านเดียวกัน
ผมอยู่สมู
เออ
เดี๋ยวพี่หนุ่มพูดสักปัดน่าจะเป็นคันหนึ่งเด้อ
เกียวมิวสิกนะคะ
ครับว่าก๋วยเตี๋ยวกับเป็นอย่างแบบกินก๋วยเตี๋ยวกินง่ายดีนะเนาะ ก๋วยจงก๋วยจับเสาเนาะก๋วยจับอุบล โอ้อร่อยมาก
ขอบคุณมากๆนะลูก
ขอบคุณแม่ขอให้แม่มีความสุขขอให้แม่ร่ำรวยเลยแม่
ถ่ายรูปแน่นอน
เฮงๆปังๆนะลูกนะ
ถ่ายรูปกับผมเนี่ยค่ะผมเดี๋ยวส่งของแล้ว
โอ้ มา แม่พัดใดตีแม่ไปปิ้งเองบอ โอเคแม่ขอบคุณมากนะครับ พ่อพ่อขั้นใดอยู่พ่อพันใดอ่าคุณพ่อครับแข็งแรงแข็งแรง
เชิญมาแม่เราไปนั่งนาห้าน
แมนบอ
ว้ายไปนั่งนาห้าน
เออ โอ้แป๊บเดียวบุ๊บเดียว โอเคแต่เราเตรียม โอเคเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนเด้อแม่เด้อ จ้า โอ้ยแม่เอามาหิว คือว่า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันเดี๋ยววันงานจะเอาอันก๋วยเตี๋ยวมาลงอีกแล้วแม่ด้วย จ้า
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายนะแม่เด้อ
แม่ติดตามตลอดตัว
จ้าขอบคุณครับ
แม่
เอาเงินวันการเดียว
แม่แข็งแม่แข็งแรงเหรอ
โอ้ยเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเด้อ
บอก
ติดตามยังไงแม่ติดตามตั้งแต่โตอยู่ออสฟินแลนด์พุ่นน่ะ
มันมาแม่
เออแม่ไอ้เก๋ยังว่าอัน
เออ
อันซีอีสานนั่นน่ะ เห็นมาว่าหันลูกให้เขาให้มึง ลูกสาวมันเลยน่ะ
ครับ
มันนี่ไปใช้ออกไปพูดตี
ชิปไปล่าง
ไปลูกพี่ที่ปังปังเออ
จ้าครับผม
เออรับรับรวยรวย
โอเค